iV in Penang ถึงที่พักแล้วนะครับ ก็เมื่อวานมาถึงมันกล้องมันแบตหมดก็เลยยังไม่ได้ถ่ายตอนเข้าที่พักนะครับ อันนี้คือหน้าที่พักของเรานะครับ Momo Stay อ่าอยู่แถว Gurney Bay นะครับ ก็เอ่อเมื่อวานมาถึงเนาะก็เอ่อไม่เห็นไม่มีพนักงานอยู่นะครับ แต่เขาให้สแกนนี่เป็น WhatsApp นะครับ ก็คุยกับเขาว่าเออเราเช็คอินนะ เราจองไว้นะครับ ก็เขาก็จะส่งรหัสมาให้นะครับ แล้วก็เบอร์ตู้เบอร์ที่นอนนะครับ ก็เราต้องมาเปิดเองที่ตู้นี้นะครับ ในตู้นี้เนี่ยก็จะมีกุญแจใส่ไว้นะครับมีกุญแจใส่ไว้ กุญแจกับคีย์การ์ดนะครับ พอเราได้แล้วก็เข้าไปข้างในนะครับ พอเข้ามาข้างใน เขาก็จะให้เอาคีย์การ์ดมาเปิดตู้อีกทีนึงนะครับ ก็จะมีผ้าเช็ดตัวแปรงสีฟันนะครับ แล้วก็มีที่อุดหูให้ด้วย เมื่อคืนก็ได้ใช้ไปแล้วนะครับ ก็เข้ามาดูที่ห้องพักกันนะครับ ต้องเงียบนิดนึงเนาะ เพราะว่าเอ่อเราจองไว้เป็นห้องเอ่อเป็นเป็นโฮสเทลนะครับ เป็นแคปซูลห้องเบอร์สิบเก้านะครับได้มาก็เสียงดังมากเลยพอได้ก็จะเอาการ์ดไปเสียบไฟก็จะติดนี่ดูภายในนะครับ นี่มีกระจกให้ด้วย แล้วก็ปลั๊กนี่ปลั๊กเขาดีตรงที่ไม่ต้องซื้อหัวแปลงมาแปลงนะครับ ก็มีปุ่มปรับต่างๆ นี่นะครับภายในห้อง ก็จะแบ่งเป็นห้องๆแล้วก็จะมี น้ำน้ำดื่มให้ดื่มด้วย ห้องน้ำนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณห้าห้องด้วยกัน มีชักโครกมีสายฉีดก้นมี เครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย นะครับ มาเช่ามอไซค์กันนะครับ ได้มาแล้วนะครับ ก็ วันละห้าสิบ ริงกิตนะครับ แล้วก็มัดจำไปหนึ่งร้อยก็จ่ายไปสองร้อยนะครับ
எப்படி
ก็จะเป็นรถคลิก นะครับ
மணி இப்போ ஒரு மணி ஆக போகுது. ஏன்னா இப்போ கேட்டு செஞ்சிருக்கிறாங்க. அந்த கேட்டுக்கு அந்த பத்திரிகை வைக்கிறது இப்போ உடனே வாங்கிட்டு வா வாங்கிட்டு வான்னு.
เดินทางน่าจะสะดวกมากขึ้นนะครับ ร้านก็อยู่ตรง ถนนชูเหลียนะครับ ก็ มีอยู่หลายร้านให้เลือกด้วยกันนะครับ แต่ก็ปิดหลายร้านไปเหมือนกัน
இல்லை, இப்போ நான் ஃப்ரீயாக வரேன், அதுக்கு தான் நான் பார்க்குறேன்.
ไปครับเดี๋ยว ไป แว้นกัน ออกมาจากวัดฮินดูแล้วนะครับ ก็ข้างในมี เอ่อรูปสักการะของหลายๆองค์เทพเลยนะครับ แล้วก็เขาห้ามถ่ายรูปเนาะ <laughs> ก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายออกมานะครับ แล้วก็โชคดีมากเขา เจิมให้ด้วยนะครับ ไปเราไปต่อ อีกที่หนึ่งกัน มาถึง Little India แล้วนะครับ ก็มาซื้อนี่ซามโมซ่ากินกัน รอวิ ปิดวันนี้
Chicken,
เนี่ย
green onion ball, green bean, banana ball.
ที่
Two fifty, two ringgit fifty cents.
ไปลองชิมกันดู แต่ร้อนมาก อืมซามโมซ่า ไส้ไก่ อืม เครื่องเทศแบบ แน่นมาก อร่อย แล้วก็ขนมอะไรไม่รู้นะครับกลมๆเขาบอกเป็นถั่วเขียว อืม ถั่วเขียวจริง อืม ไส้เยอะมาก อันนี้ไม่หวานมากนะครับ อร่อย ตัวซามโมซ่าก็ ไส้แบบ เข้มข้นมากกลิ่นเครื่องเทศ อืมครับได้มาแล้ว ลอดช่อง เจ้าดัง ก็มีถั่วแดงลอดช่อง ถั่วแดงแล้วก็ลอดช่องนะครับ เมื่อกี้ไปนั่งกินอยู่หน้าร้าน คนพนักงานเสิร์ฟที่ร้านนี้เขาบอกว่าให้มานั่งกินข้างในได้ ใจดีมาก รสชาติก็ จืดๆ ก็ไม่หวานมาก กินแล้วก็สดชื่นดี มาต่ออีกร้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นไอศครีม soft serve อันนี้สั่ง dark chocolate มานะครับหกหกเลย เข้มมาก อร่อยนะครับ ร้านจะอยู่แถว street art เลยนะครับ ก็ ร้อนๆข้างนอกก็สามารถแวะเข้ามานั่งกินไอติมได้นะครับ นะครับ อยู่ที่ร้านบะหมี่นะครับ ต๊อกต๊อก ก็ สั่งเป็น signature มานะครับเส้นบะหมี่ เด็ดมาก แล้วก็โปะด้วยหมูย่างข้างบนนะครับ แล้วก็จะมีซุป สั่งซุป เอ่อเกี๊ยวมานะครับ มาชิมกัน แต่จริงๆในในบะหมี่เขาก็มีเกี๊ยวมาให้นะ สามตัวเลยอ่ะ มีสั่งเป็น signature แบบแห้งมานะครับ เส้นเล็กมาก อืม เส้นนุ่มมากเลยอ่ะ และที่สำคัญนะครับเขาทำเส้นสดๆตรงนี้เลย มากินกันต่อ ชิมหมูบ้าง อืม หมูปรุงรสมาดีเลยนะครับ อร่อย หวานหวานนิดนึง นะครับ มาชิมเกี๊ยวกันบ้างนะครับ อืม ให้ดู ไส้ข้างในเลย อืม เป็นไส้หมูนะครับ มีเห็ดหอม แล้วก็ได้กลิ่นกุ้งแห้งอะไม่รู้ใช่เปล่า อร่อย อร่อยทุกอย่าง เดี๋ยวไปตะเวนกินกันอีก มีหลายร้านเลย เมื่อกี้เช่ามอไซค์ไปเช่ามอไซค์มาใช่ไหมก็ ลองขับดูนะ รถเยอะมาก ขับยากพอสมควร เพราะที่เนี่ยบางที มันเป็นถนนวันเวย์อะ ถ้าเลยเราก็คือ ไปวนมาใหม่นะจ๊ะ ตอนนี้กลับมา เกอร์นี่เบย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เย็นๆแบบนี้เนาะ ก็ มาวิ่งออกกำลังกายซะหน่อยนะครับ เพราะว่า ไม่ได้วิ่งมาหลายวันแล้ว มา ตรงนี้ก็คนมา ออกกำลังกายเยอะเหมือนกันนะครับ หลาย หลายๆคนก็ พาลูกมาเล่นเครื่องเล่นนะครับ ผู้สูงอายุก็มาเดิน อืม เดี๋ยวเราก็จะมาวิ่ง สัก รอบสองรอบ <laughs> ลองดูนะครับว่าจะได้กี่รอบ ไป เหนื่อย <laughs> วิ่งไปได้หนึ่งรอบถ้วนนะครับ ก็ เดี๋ยวนั่งพักแป๊บหนึ่งนะครับ ดูวิวสิ ไปยังไง ลมดีมาก เมื่อกี้ขับมอไซค์มาใช่ไหม คือแบบ ที่นี่ขับมอไซค์ค่อนข้างยากเหมือนกันนะ ใครขับไม่แข็งเนี่ยไม่ไม่แนะนำเลยนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยขับกันเร็วมาก แล้วก็ เหมือนไม่ค่อยระวังกันนะแต่ แต่แต่มันก็ดูปลอดภัยนะ <laughs> อืม แล้วรถก็ติดเยอะ รถก็เยอะนะครับ ก็ใครที่จะเช่ามอไซค์ขับเนาะ ก็แนะนำ แต่ ต้องขับ ระมัดระวังนิดนึงนะครับ อืม เพราะรถแบบ ไม่เหมือนจะไม่ค่อยระวังกันนะครับ แต่แต่ก็ ก็ มันก็ก็ดูปลอดภัยเนาะ <laughs> แล้วก็เลนเลนถนนนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็น one way ไม่ค่อยมีสวนเลนเท่าไหร่ พอพอเลยแล้วก็ก็ต้องเลยไปเลย <laughs> แล้วค่อยวนกลับมาใหม่นะครับ ก็ต้องดู จี พี เอส ดีๆนะครับ แล้วก็ ร้านเช่ามอไซค์ก็มีมีตาม สถานที่ต่างๆนะครับ แต่ที่เยอะเนี่ย ตรงซอยลิตเติ้ลอินเดีย นะตรงนั้นจะมีหลายร้าน แล้วก็แต่ราคาก็ไม่ไม่น่าจะหนีกันเท่าไหร่เนาะวันละ ประมาณห้าสิบนะครับ มีค่ามัดจำหนึ่งร้อยนะครับ ก็ ใคร ที่ ไม่อยากเดินทางด้วยรถเมล์เนาะเพราะว่ารถเมล์เนี่ยเหมือนจะสิบนาทีมาคันนะครับ ถ้าแบบ เอ่อต้องไปรอหรืออะไรอย่างเงี้ย เราต้องต้องดูสายค่อนข้าง ต้องแม่นนะครับ ก็แนะนำเช่ามอไซค์ดีกว่า วันนี้คือเช่ามอไซค์ครึ่งวันเนี่ย ก็ เก็บ เก็บในเมืองจอร์จทาวน์ได้ได้เกือบหมดเลยนะครับทั้งร้านของกินทั้งสถานที่นะครับ แถมยังไปนอกเมืองมาด้วย ไปแถวสนามบินมานะครับ แล้วก็ไปสะพานปีนัง เนี่ยจะเห็นสะพานปีนังอยู่ลิบๆนู่น ในกล้องน่าจะมองไม่เห็น ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น ฝั่งเกาะ เกาะใหญ่นะครับ ของมาเลเซียเนาะเราเราข้ามมา นั่งเรือเฟอร์รี่ข้ามมาฝั่งปีนังนะครับ เมื่อวาน แบตกล้องมาหมดตอน ลงจากรถไฟ แล้วช่วงที่ต่อ เรือเฟอร์รี่ข้ามมาเกาะ แล้วก็ไปยังที่พักเนี่ยไม่ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะเพราะว่ากล้องแบตหมดนะครับ ก็เฟอร์รี่ ถ้าขึ้นต้องมี วีซ่า มาสเตอร์การ์ดนะครับ อันเนี้ย <laughs> ต้องต้องมีจริงๆ เพราะว่าคืออ่านหลายมาหลายหลายคนเขาบอกว่า True Money ก็ใช้ได้ แต่พอผมไปหน้าตู้เนี่ยเขาเขาไม่ให้ใช้นะครับ เขาบอกมาจากไทยใช่ไหมใช้ไม่ได้ ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ใครรู้ก็ก็บอกหน่อย <laughs> เนาะ พอพอขึ้นฝั่งมานะครับ คือด้วยความที่เราก็ยังงงๆเนาะรถเมล์มันก็ก็เยอะแล้วก็ไม่ได้เตรียมตัวมาว่าจากท่าเรือเนี่ยจะไปที่พักเนี่ยไปยังไง ก็เลยต้องเรียกแกร็บนะครับ แกร็บ ก็ก็เรียกง่าย เอ่อจาก ที่นี่จากจากท่าเรือนะครับ ไปที่พักเนี่ย จ่ายไปหกสิบนะครับ ก็ มันมันก็ไกลอยู่พอสมควร ระยะทางระยะทางไม่ไกลแต่มันต้องอ้อม เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะคือรถ ทางทางทางรถอะมันมันเป็นวันเวย์ค่อนข้างเยอะนะครับ มันก็ต้องแบบวนนู่นวนนี่อะไรเงี้ย เยอะหลายต่อ อืม ก็ใครจะขึ้นรถเมล์ก็เตรียมเตรียมตัวมาดีๆนะครับ ว่า สถานที่ ที่เราจะไปเนี่ยต้องนั่งรถเมล์สายอะไรนะครับ หรือว่าจากท่าเรือไปที่พักเนี่ยรถเมล์สายอะไรนะครับ แต่เอาสะดวกเนาะก็เรียกเรียกแกร็บก็ได้ นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า วันนี้น่าจะไปกินแถว ซิตี้ฮอลล์นะครับ เมื่อกี้ไปเดินมามันมีเหมือนเป็นศูนย์อาหารอยู่ แต่เหมือนจะมีอาหารอิสลามค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็ไปลองดูกันว่า จะ กินอะไรได้บ้างนะครับ มานี่ก็อยากลองลองกินอะไรใหม่ๆเนาะอย่างซามโมซ่าอย่างเงี้ยก็ไม่เคยกินก็ได้กินมาเช้า ขนม ไส้ถั่วก็ก็ไม่เคยกินอืม ก็ก็ได้ลองกินอะไรที่แปลกๆดูนะครับ วันนี้อยากอยากลองกินอาหารอินเดียเหมือนกันนะ เมื่อเช้าไปลิตเติ้ลอินเดียมาก็แบบ ร้านมันยังไม่ค่อยเปิด อืม โอ้ เหมือนฝนจะตกเลย ฟ้าแลบแป๊บๆ ไปไปหาอะไรกินกันก่อนที่ฝนจะตกดีกว่าครับ ไปครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน ฝนจะตกแล้ว <laughs> เนี่ยนะครับก็ จะได้ยินเสียงละหมาดด้วยนะครับ จากมัสยิดกลางนะครับ ที่ เราไปดูกันเมื่อเช้า แต่ไม่ได้ถ่ายมาให้ดู เพราะว่า เขาไม่ได้ให้เข้าไปนะครับ ตอนที่ไปดูก็เหมือนจะมีละหมาดเหมือนกัน เนี่ยเสียงก็ จะได้ยินไปทั่วบริเวณเลย ดูฝนสิ จะทันไหม หรือเราจะได้เป็นผู้ประสบภัยอีกแล้ว เมื่อวานอยู่หาดใหญ่ก็โดนฝน ไปเที่ยวเกือบทั้งวันนะไม่ตก มาตกตอนแบบ ตอนบ่าย แล้วก็ตกหนักมาก <laughs> เปียกทั้งตัว ก็เลยต้องไปหาร้านซัก ร้านอบอบผ้า อืม แถวที่พักนะครับ ไม่งั้นแบบ หืม ไม่รู้จะเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋ายังไงเลย ไป รีบเดิน เดี๋ยวไม่ทันฝน มันใกล้มาแล้ว มืดมาเลยอ่ะ โห แต่ก็ถึงฝนจะตกก็ก็ทำใจมาแล้วนะ เออ เพราะว่าคือมันมันก็เป็นปกติของอาจจะของที่นี่เนาะที่ฝนตกได้บ่อยนะครับ ไป เนี่ยดูสิ เขามีสนามเด็กเล่นให้เด็กๆเล่นด้วย ชอบมาก แล้วอยู่กลางเมืองด้วยนะ คนก็สามารถมาใช้บริการได้นะครับ ฟรีด้วย เนี่ยดูสิ แล้วพื้นน่ะเป็นยางนะ ล้มไม่เจ็บนะครับ เนี่ยเล่นได้แบบหลากหลายมาก ฝึกทักษะเด็กๆได้ดีด้วยนะครับ เนี่ยแล้วเขาก็มีลานแบบไว้เล่นโรลเลอร์เบลดเล่นสเก็ตนะครับ ทำดีมากๆเลย แล้วฝนก็ตกนะครับ ดีนะมาถึงก่อน เราสั่งชามก๋วยเตี๋ยวมานะครับ แล้วก็หอย เดี๋ยวมาชิมกันว่าเป็นยังไง อารมณ์เหมือนผัดไทย แต่แบบ จืดจืดจืดนิดนึง เราอาจจะชินกับการปรุงเนาะอืม ทุกร้านที่นี่เหมือนจะเป็นอาหารฮาลาลหมดนะครับก็ คนที่เป็นนับถือศาสนาอิสลามเนาะก็ก็สามารถมากินได้นะครับ เขาบอกให้ขอก่อน ขอทำไมไม่รู้ หอยย่างนะครับ จิ้มกับน้ำจิ้ม อืม น้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มปลาหมึกอะ ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกบดอะ เออ ใส่ถั่วมาด้วย อร่อยอยู่นะ นี่ชอบหอยแห้งๆอยู่แล้วไง เลยแบบ โอเคอ่ะ กินไปเรื่อยๆรอฝนหยุดตกเลย นี่นะครับเมื่อกี้ เดินไปสั่งอันนี้มา เป็นเหมือนปลาหมึก แล้วก็กุ้งทอดนะครับ กินกับ แตงกวาแล้วก็น้ำซอสอะไรไม่รู้ อืม เป็นพริกแกง ไม่เผ็ดนะแต่หวานหวาน แล้วระหว่างที่ไปต่อแถว คนขายหอย มาเทหอยฉันทิ้งจ้า แต่เขาก็ดีนะ เอาหอยมาให้ใหม่ด้วยอืม เดี๋ยวก็เดิมอีก กินหมดไหมเนี่ย อร่อยอยู่นะ ซอสมันแดงๆแต่ ก็ไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่ หวานหวาน ตอนนี้เป็นผู้ประสบภัยที่แท้ทรู ฝนตกหนักมาก กลับไงอ่ะ กินก่อนแล้วกัน